สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายมี ผักที่เหลือในตู้เย็นค่ะ มีกะหล่ำแล้วก็มี ผักอะไรเศษๆในตู้เย็น คุณยายคิดว่าจะมาแกงอ่อมค่ะ เพราะว่าเนี่ยโคเยสมันเพื่อนเขาให้มายังอ่อนอยู่เลยค่ะ เนี่ยโคเยสเนี้ย แกงจืดก็อร่อย แต่ว่าคุณยายจะทำแกงอ่อม อันนี้คุณยายมี ไก่สับไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไก่ที่ว่ามันติดมันค่ะ ติดกะติดกระดูก คุณยายชอบอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อหน่อยก็ให้มันติดมัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใส่พริก ใส่เกลือนิดหน่อย หลังจากที่คุณยาย ตำพริกแกงเสร็จคุณยายจะไปแกงข้างนอกค่ะ เพราะว่าอากาศมันดีมาก มันได้บรรยากาศด้วย นี่ใส่กระเทียม แกงแบบบ้านๆแกงตามภาษาคุณยายแกงค่ะ <laughs> คือไม่จำกัดว่าใส่อะไรก็ใส่แบบ ง่ายๆตะไคร้ กระเทียม หอมใหญ่เพราะว่าคุณยายไม่มีหอมแดง บ้านเราคุณยายใส่หอมใหญ่ ตำพอแหลกๆ จะกินข้าวเที่ยง ใส่กะปินิดนึง แต่ว่าคุณยายจะใส่น้ำปลาร้าพูดถึงกะปิไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ใส่นิดนึง หอมใหญ่หั่นเล็กๆตำพอละเอียด ตำไม่ให้ละเอียดมากหรอกค่ะตำพอแหลกๆ ไปรวมกับผักหลายๆผัก ผงปรุงรส ใส่เยอะๆ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ น้ำปลา คุณยายใส่ น้ำปลาร้าหกใส่หม้อเลย ดีได้น้ำปลาร้าเยอะๆ อันนี้น้ำที่คุณยายล้างครกนะคะ น่ากินมากเลย ปิดฝาให้เขาเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ผัก คุณยายทำน้ำปลาร้าหกใส่ รสแซ่บนัว แล้วคุณยายก็จะใส่ ดอกผักชีลาวค่ะ เพราะว่าดอก ผักชีลาวมันออกดอกหมดแล้ว ผักชีลาวค่ะ เป็นดอกหมดแล้ว คุณยายเริ่มเพาะใหม่อีกแล้วเนี่ย โอเคค่ะ ปิดแก๊ส แล้วเราไปกินข้าวกัน สวัสดีค่ะ มาค่ะ คุณยายมีแกงอ่อมอีกแล้ว แกงอ่อมไก่ แต่ว่าคุณยายหาเศษผัก ในตู้เย็นมาใส่ แต่ลืมเมื่อวานคุณยาย ลวกผักปัง ว่าจะเอาผักปังใส่ด้วย ลืมเลย แต่เดี๋ยวคุณยายจะเอามาผสม ดูว่ามันจะอร่อยไหม จะเข้ากันไหม เพราะว่า เขาอยู่ในตู้เย็นมันเย็นนะเนี่ย อร่อยเหมือนเดิม มาค่ะ เพื่อนๆ อร่อยมากเลย ใส่โคเยส ใส่ผักกะหล่ำใส่ ผักที่เหลือในตู้เย็นค่ะ อันนี้ปลาเค็ม ปลาตากแห้งเมื่อวานคุณยายกินไม่หมด เหลือน้ำพริกหน่อยหนึ่งด้วย น้ำพริกใส่ตู้เย็นไว้ กินกับผักปังเมื่อวาน อร่อย ยายจะใส่ในนี้ด้วย จะแกงใส่ รวมไปกับผักหลายๆอย่างกับลืม ใส่แต่ผักอย่างอื่นผักปัง ลืมอยู่ในตู้เย็น ปลาแห้งจะเหนียวหน่อย อร่อย เหนียว อ่อมเนี่ย ถ้าเราใส่ผักชีลาวเข้าไปแล้ว มันก็ได้รสชาติที่อร่อยมากเลย ไก่คุณยายก็เอาไก่ติดมัน มาแกง ติดกระดูก ถ้าไม่ติดกระดูกติดมันก็ไม่อร่อย วันนี้วันอาทิตย์ คุณยายไม่ไปรับคุณตาวันนี้ อยากพักผ่อนพรุ่งนี้ทำงาน พรุ่งนี้ลุยงานต่อเพื่อนๆ วันจันทร์ ผักปังเข้ากับแกงอ่อมมากเลยเนี่ย ลืมใส่ ตอนแกงในหม้อลืมใส่ในหม้อพร้อมกัน ก็มาใส่ที่หลัง อร่อยเหมือนเดิม ขอให้มีกลิ่นผักชีลาวก็อร่อยแล้ว มาค่ะเพื่อนๆ มาอร่อยกับคุณยาย กินข้าวคนเดียว เกือบเค็มเลยคุณยายทำน้ำปลาร้าหก ใส่หม้อเลย เทแบบ ยั้งมือไม่อยู่ ผักชี โคเยสนี่ มันอร่อยจริงๆค่ะเนื้อหวาน แกงแทนบวบได้เลย อร่อยมาก แล้วแกงจืดนะเวลาเรา ทำข้าวมันไก่เนี่ยคุณยายชอบทำแกงจืด ใส่โคเยสนี่แหละ ร้อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ